กองกำลังผาเมืองได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ขณะที่เตรียมส่งไปยังข้ามแดนนะคะในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ กองกำลังผาเมืองโดยกองร้อยทหารพรานที่ 3103 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 ได้จัดกำลังพล 1 ชุดปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรบริเวณบ้านห้วยเอียนหมู่ที่ 6 ตำบลหลายงาวอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะหลังจากที่สืบทราบว่าจะมีการลักลอบนำรถจักรยานยนต์ออกนอกราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรในระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะคะก็ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยพยายามลักลอบนำรถจักรยานยนต์จำนวน1คันค่ะออกนอกราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากร บริเวณบันไดทางลงแม่น้ำโขงตรงข้ามโรงเรียนบ้านห้วยเอียนหมู่ที่ 6 ตำบลหลายงาวทางหน่วยจึงได้มีการแสดงตัวเพื่อขอเข้าตรวจสอบแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้ทิ้งรถจักรยานยนต์อาศัยความมืดและความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไป ทางหน่วยจึงได้มีการทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนะคะนำส่งยังสถานีตำรวจภูธรเวียงแก่นเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ